คือผมอยากจะบอกว่า มันอาจจะมาถึง จุดจบของคลิปกินพี่เสือแล้วก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับตอนนี้มีระบบสมาชิกเข้ามาใหม่ครับผมใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสองราคาครับผมทุกคนแบบที่หนึ่งนะครับผมก็คือยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้รับ Baby Tiger หรือว่าเสือน้อยครับผมทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใต้ภาพในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีไอคอนหลังชื่อตัวเองนะครับผมเริ่มต้นที่เสือน้อยนะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยก็ยังมีอีโมจิครับที่ให้เลือกเท่ๆนะครับในการพิมพ์ stream ใน stream สดด้วยครับทุกคนแบบที่สองนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนครับผมก็จะได้เป็น Teen Tiger หรือว่าเสือวัยรุ่นนั่นเองนะครับทุกคนเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยสำหรับเสือวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถนะครับมาเล่นเกมกับพี่เสือในขณะที่ stream ได้แบบสดๆเลยครับทุกคนรีบมาสมัครกันเยอะๆครับทุกคนเจอกันนะครับ
สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับคือ วันนี้ครับเป็นวันหลังจากที่ผมออกมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับผมเข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะครับ ซึ่งเกิดมาจากอาการเดิมครับเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอักเสบนะครับก็รอบนี้ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าผมต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ให้น้ำเกลือให้ยานะครับที่โรงพยาบาลซึ่งนี้วันนี้ที่ผมถ่ายนะวันนี้นะครับหลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาล ได้สองวันแล้วครับ เออทุกคนคือผมอยากจะบอกว่า มันอาจจะมาถึง จุดจบของคลิปกินพี่เสือแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเห็นคลิปกินหลังจากคลิปนี้นะครับนั่นคือคลิปที่พี่เสือถ่ายไว้ดองไว้นะครับคือถ่ายดองไว้นะครับเออ หลังจากนี้คงจะต้องงดยาวๆนะครับและตอนนี้ผมได้กลับมาทานโจ๊กข้าวต้มหรือว่าอาหารอ่อนอีกแล้วนะครับและตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็คือเจ็บแม้กระทั่งที่ว่า เดินเฉยๆอ่ะ เดินเฉยๆก้าวเดินเนี่ยยังสะเทือนมาถึงในข้างในกระเพาะหมายความว่าในท้องเราเนี่ยมันรู้สึกถึงความแบบเหมือนเป็นแผลแล้วระบมอ่ะเอออย่างนั้นนะทุกคนนะอยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับที่ผมเนี่ยทำคลิปกินมานานถึงสามปีคือมันเยอะมากๆแล้วมันรู้สึกรักกับการทำคลิปกิน และหลายๆคนเนี่ยรู้จักผมได้เพราะคลิปกิน นะบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักจากคลิปกินแต่ผมมั่นใจว่ามีเยอะที่รู้จักผมเพราะคลิปกินก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ ได้เข้ามาติดตามเข้ามาดูความอร่อยเข้ามาดูการทำอาหารตลกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมไปออกกำลังกายครับไปออกกำลังกายฟิตเนสธรรมดานะผมก็คุมอาหารได้ประมาณ สามสี่ วันนะ ก่อนที่ผมจะเข้าโรงพยาบาลรอบนี้นะทุกคนตั้งใจฟังนะครับและอยากให้ฟังจริงๆเพราะว่ามันอาจจะมีประโยชน์ต่อทุกคนที่มีพฤติกรรมแบบผมแล้วก็อาจจะเกิดอาอาการแบบผมได้อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับคือเมื่อสามวันที่แล้วผมไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสกลับมาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะบอยเนาะ
ใช่
กลับมาประมาณสี่ทุ่มครึ่งผมก็ ต้องกินเนาะเพราะเราใช้แรงไปเยอะก็ไปซื้ออกไก่มาเป็นเป็นอกไก่พริกไทยดำใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเป็นอกไก่พริกไทยดำแล้วผมก็ซื้อไส้กรอกเรียกเรียกว่าไส้กรอกอะไส้กรอกอกไก่อ่าผมกินอกไก่ไปชิ้นหนึ่งไส้กรอกอกไก่ไปสองชิ้นแล้วผมก็กินผลไม้มีส้มลูกนึงแล้วก็มีฝรั่งวันนั้นประมาณห้าทุ่มผมก็กินแล้วด้วยความที่เหนื่อยนะครับผมก็อาบน้ำเนาะเอ้ยอาบน้ำก่อนกินแหละเออเพราะด้วยความที่เหนื่อยด้วยแล้วกินอิ่มมากก็คืออิ่มมาแหละจริงๆมันผิดตรงที่ผมอ่ะกินให้มันอิ่มมากเกินไปสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้เนาะเอออิ่มมากเกินไป นะแล้วผมเนี่ยไปเผลอนอนเล่นในห้องแล้วมันหลับครับทุกคนมันหลับในท่าที่ผมนอนคว่ำมันทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยกระท้องมันกดลงพื้นไงมันจุกผมมารู้สึกตัวตอนประมาณตีห้าผมเริ่มจุกผมก็เออเริ่มจุกแต่ยังไม่ได้แสบมากก็จุกแบบจุกๆเจ็บๆก็ไม่ได้คิดอะไรปล่อยไปทั้งวันเลยครับแต่ผมยังไม่ได้ไปหาหมอนะ จน คืนที่สองอ่ะคืนที่เจ็บอ่ะเริ่มเจ็บหนัก เริ่มนอนไม่ได้เลยครับผมนอนไม่ได้เลยยันหกโมงเช้า ผมไม่ไหวละผมโทรหาแม่ผมแม่ อ่าฝากซื้อโจ๊กหน่อยโจ๊กโจ๊กให้หน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปกินอ่าพอแม่ผมมาประมาณเก้าโมงผมเข้าไปหาแม่ผมไปกินโจ๊ก เพราะว่าผมรู้แล้วว่าอาการผมน่าจะเริ่มกลับมาละอืม พอผมเข้า เข้าไปหาแม่ เข้าไปหาแม่เสร็จผมก็กิน ผมก็ยังเจ็บอยู่เจ็บมากเจ็บแสบร้อนจุก จุกแสบร้อนนะครับเออ พอกิน เสร็จ แม่ก็แม่กับพ่อก็มาว่าอยากให้ผมไปหาหมอผมไม่ไปจนสิบเอ็ดโมงเช้าผมรู้สึกว่า ผมไม่ไหวแล้วเพราะผมคิดว่าที่ผมไม่อยากไปผมคิดว่า ผมไม่อยากกลับไปอยู่จุดนั้นที่ผมเคยส่องกล้องเคยอะไรไงเออนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีอันนี้พูดถึงอาการที่มันเกิดขึ้นล่าสุดนี้ก่อนทำไมผมถึงจะไม่ทำคลิปกินแล้วหรือว่าอาจจะอวสานคลิปกินแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้า ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันแบบ มันทรมานมากแล้วไม่ไหวแล้วมันจะแบบน้ำตามันจะไหลคือมันปวดทรมานมากผมบอกไม่ไหวแล้วพ่อ สุดท้ายผมได้เข้าโรงพยาบาลครับไปถึงก็คุณหมอก็ตรวจ นู่นนี่นั่นแล้วก็ได้แอดมิดครับทุกคนในที่สุดผมก็ได้แอดมิดครั้งแรก ในรอบยี่สิบปีผมไม่เคยนอนโรงพยาบาลนะครับ เท่าที่จำความได้ผมไม่เคยนอนนะเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิต อาจจะไม่ใช่ แต่ผมรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกนะปกติผมไปหาหมอคือไม่ได้นอนอันนี้คือนอนให้น้ำเกลือเลยครับให้น้ำเกลือสายนี่เจาะเนี่ย เออให้น้ำเกลือให้ยาอืม แล้วก็ให้บอยมานอนเฝ้า ประมาณวัน หนึ่งวันหนึ่งวันกว่าๆนะครับผมก็อยากออก ทีเนี้ย ไม่จบไปทุกคน ผมออกจากโรงพยาบาลได้วันหนึ่งวัน ใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าวันนี้ผมออกจากโรงพยาบาลแล้วเวลาสี่โมงเย็น ทั้งวันนึงเนี่ยทั้งวันทั้งคืนผมเป็นอีกครับทุกคนและเป็นหนักกว่าตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลแบบแสบร้อนเหมือนเอาพริกอะครับไปทากับแผลแผลที่อยู่ในท้องเราแล้วเอาพริกไปลูบลูบลูบมันแสบร้อนจุกโอ้โหทรมานมันตกนรกผมนอนไม่ได้ครับทุกคน มีผมมีช่วงประมาณตีห้าครึ่ง มันรู้สึกแบบร่างกายเรามันเพลียเนาะ เออด้วยความที่กินอะไรน้อยด้วยแล้วก็ร่างกายเพลียด้วยปุ๊บมันเผลอหลับ หลับไปได้ครึ่งชั่วโมงครับผมสะดุ้งตื่นด้วยความที่มันเจ็บมันตื่นของมันเองด้วยความที่ร่างกายเรามันเจ็บปวดจนเราตื่นขึ้นมาจากการหลับทุกคนคิดดูว่ามันทรมานขนาดไหนผมมองว่ามันเหมือนตกนรกเลยครับทุกคนผมว่าอาจจะทำเวรทำกรรมอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้นะเออแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่หรอกครับผมอยากให้ทุกคนคิดว่าอาการเหล่านี้มันมาจากพฤติกรรมนะน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ ฟังนะครับสิ่งที่จะเป็นแบบผมได้เลยนะครับหนึ่งกินอาหารเนี่ยกินข้าวเนี่ยไม่ตรงเวลานะกินข้าวไม่ตรงเวลาอันดับแรกเลยดังนั้นเนี่ยวิธีแก้อาจจะพูดพูดสิ่งที่มันจะเป็นได้ก่อนนะกินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารรสเผ็ดมากๆในเวลาท้องว่างอะไรเงี้ย รสจัดอะอาหารรสจัดรสจัดหมายความว่ารสเผ็ดรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดหวานจัดเค็มจัดมีโอกาสเป็นได้หมดบุหรี่คนที่สูบบุหรี่นะครับมีโอกาสเป็นสูงมากกว่าคนทั่วไปและสูบบุหรี่และยิ่งกินข้าวไม่ตรงเวลาด้วยนี้ยิ่งมีโอกาสเป็นมากกว่าผมนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกันเหมือนเป็นหมอเลยเนาะ <laughs> เออคือผมเวลาผมเป็นอ่ะผมแบบศึกษาข้อมูลมากเพื่อที่จะต้องการที่จะหายอ่ะอืมนะครับก็อย่างเงี้ยวิธีที่จะหลีกเลี่ยงได้ที่สุดก็คือ อ่ากินข้าวตรงเวลาครับทุกคนแล้วก็อย่ากินเผ็ดมากน้ำอัดลมเลี่ยงได้เลี่ยงเหล้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยบุหรี่ด้วย นะถ้าไม่อยากทรมานนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือกินอาหารตรงเวลาอืม ทีนี้เดี๋ยวผมเล่าย้อนต่ออีกนิดนึงคือคนที่ติดตามอยู่อาจจะ เห็นพี่เสือเนี่ยเคยเข้ามาแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเอาง่ายๆคือผมหายไปสองเดือนครับแล้วผมกลับมาเป็นอีกดังนั้นนะครับอยากฝากน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับและ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปออกมาประกาศเลยก็ว่าได้ว่าผมอาจจะไม่ทำคลิปกินแล้ว นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เออ อยากให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจผมนะครับในการทำคลิปแกล้งมันอาจจะยากกว่าในเรื่องของความคิดว่าเราจะแกล้งน้องยังไงเพราะเราก็แกล้งค่อนข้างเยอะเนาะหรืออาจจะมีคลิปไปเที่ยวมาเพิ่มแทน หรือว่าอาจจะเป็น ถ้าถ้าถ้าคลิปกินเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นเชฟเสือเหมือนเดิม <laughs> ในช่วงนั้นนะครับอาจจะเป็นหาของแปลกมาให้น้องแต่ของแปลกมันก็ยากและมันมีจำนวนจำกัดคือมันไม่ได้มีแปลกหาง่ายๆนะเออหรืออาจจะเป็นทำอาหารอร่อยๆให้น้องกินผมอาจจะไม่ได้กินด้วย อะไรอย่างนี้ครับก็อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์และช่วยให้กำลังใจนะว่าผม ว่าอยากดูแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมเองก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ กับเหตุการณ์ที่ผมเจอนะครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram ทุกๆอย่างนะครับที่รู้จักผมนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าสำหรับผมนะครับ คิดง่ายๆอ่ะคนทุกคน คนเราอ่ะมันเคยกินของอร่อยอ่ะของอร่อยของแซ่บโอ้โหแล้วแล้วมันกินไม่ได้อ่ะมันมันมันโคตรมีความทุกข์เลยนะเพราะเรื่องกินมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นความสุขอ่ะความสุขของคนอยู่แล้วอ่ะคนที่ได้กินอ่ะทำงานเหนื่อยมาอุ๊ยอยากกินของอร่อยอยากพาคนนู้นคนนี้ไปกินของอร่อยเห็นของน่ากินก็อยากกินแต่กินไม่ได้โคตร ทุกข์เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องพี่เสือนะครับยังไงก็จะสู้ต่อไปครับนะฮะต้องปรับตามและจะทำให้คลิปสนุกและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ